ก็อ้าว what the fuck เชื่อมต่อล้มเหลว อ้าว ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับท่านกำลังรับชม ARMMY CH วันนี้เราจะมารีวิวเกม zenonia s นะฮะ โอเค เดี๋ยวเชื่อมต่อล้มเหลว เดี๋ยวขอเช็คเน็ตแป๊บนะฮะ นะเราก็เช็คเน็ตเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเลยครับ เกม zenonia s นี้โอ้โห มันมีตั้งแต่หลายภาคเลยใช่ไหม4 5นี่ แต่นี่เป็นภาคใหม่นะ ออนไลน์ด้วยนะ ชอบจริงๆเกมออนไลน์แบบนี้ อ่ะ ก็ตอนนี้มันเปิดใหม่ เอ้ยเว้ย มันเปิดใหม่ นะ ก็มีคนเล่นแบบ ก็ถือว่าสนุกนะ ไม่รู้อ่ะ ถือว่าชอบเกมนี้ ตกลง ก็วันนี้ก็จะมาแบบเล่นให้ดูกัน ก็รีวิวนะ โอเค ดูดิ คนไทยอ่ะ น่าจะมีอยู่มั้ง ไม่รู้แฮะ เพราะผมไม่มีเพื่อนสักคนเลยนะครับ นะ แล้วก็แบบ อันนี้ก็เป็นไอเทมนะฮะ ก็ไอเทมกระจอกกระจอกที่ผมมีอยู่นะ อันนี้คือไอเทม skin นะฮะ ก็มี skin เดียวกับ skin ติดตัวแบบเพิ่มพลังป้องกันแล้ว พลังโจมตีอ่ะ ก็แค่เนี้ย อันนี้ก็คือร้านค้า ร้านค้านี่ก็มีแบบหลายอย่างเลย ก็เปิดมามันก็แจกของให้เรานะ แจกของกระจอกกระจอกพูดง่ายๆนะคนนี้ก็อวตารจริงๆแล้วกันนะ โอเค ก็มันก็จะแจกเพชรอยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้อะเกมนี้ ยอดยอด เดี๋ยวไว้ไหนดี ไว้นั้นแล้วกัน ก็นี่จดหมายก็ได้ละ อะไรไม่รู้ อ่ะ ก็เปิดแม่งรับอย่างเดียว เย่ได้อะไรไม่รู้ <laughs> อ่ะ ได้แหวน โอ้โห ยอด อันนี้ก็ VIP นะครับ ใครเติมก็เล่นได้ แล้วจะมันก็แจกของนะ VIP เนี่ย ไอ้ยะ ชิชะ เฮ้ย แน่ รับอีกแล้ว ต่อสู้ชนะ1ครั้ง อ๋อ เมื่อกี้ผมไป PVP อื่นมา ได้ของอีกแล้ว โอ้โห เกมนี้ก็แจกของกันมันมากเลย อันนี้ก็เป็น quest นะ วันนี้ผมก็แบบจะเล่น quest ภารกิจรายวันแล้วกันนะ นะ ก็ไป เย้ อะไรเนี่ย ภารกิจรายวันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่กดเริ่มไปเลย ต้องทำ quest ล่าออกล่าบอส แหม ออกล่าบอสแม่งเลยนะ ก็บอกไปแล้วนะ ว่าอะไรเป็นยังไง อะไรเป็นอย่างนี้ ก็ยังแม่งผมลืมวิธีดู status นะ พูดง่ายๆนะครับ ลืมดู อ้าว มันล่าบอสเว้ย เฮ้ย ต้องมีเพื่อนอีกต่างหาก โอ้ อันนี้คือแบบนะ การล่าบอสนะ ก็อัตโนมัติแม่งเลย สุ่มปาร์ตี้เลย เร็วๆไอ้ยี่เค เริ่มปาร์ตี้เริ่มแล้ว เอาต้องหาข้อมูลแบบต้องโอ้โหต้องหาปาร์ตี้เองอีกแล้ว นะ ก็เนี่ยจะมารีวิวต่อนี่ก็คือการต่อสู้นี่ก็คือ dungeon อันนี้ก็คือล่าบอสอันนี้หมดอะไรเนี่ย อะไรวะ เหมือนแบบจะเป็นแบบ จากการบอสรายวันนะพูดง่ายนี่ก็โหมด PVP นะ ก็แค่เนี้ยก็รีวิวกันให้ดูนะ ผมลืมวิธีดู status แล้วอะ ไม่น่าเลยเริ่ม quest กันดีกว่า ก็ผมก็เลเวล6กันเลยนะ ละอองนางฟ้าเนี่ย นะ quest เย่ที่นี่ฉันต้องการละอองนางฟ้าด้วยนะฮะช่างแม่งอะกดไปเล่นเล่นไป นะขี้เกียจอ่านดู skip ไปแล้วกัน เล่นแล้วเราก็จะได้รองเท้านะฮะ นะ ก็นะเล่นๆไป มีหัวหน้ากอบลินเป็นบอสของ dungeon นี้นะ ไปเลยเย้ แล้วก็เร็วเถอะเราต้องการละอองของฉันอ้าวของนางฟ้าเชื่อ ตีแรงเหมือนกันนะนี่นี่ก็เป็นระบบต่อสู้นะ นี่ก็เป็นเดินให้สองครั้งชุบๆเนี่ยก็เป็นการหลบ แบบ ต้องหลบแบบโอ้ยเชี่ยเฮ้ยแม่งโดนแล้วสัตว์ skill นะฮะโดนไปบึ่มหนึ่ง กระจอกกระจอกไปก็ฟันไปสลามทรงพลังโอ้โหเอ้ยลาม นะฟันไป เย้ ก็ มีโหมด auto ด้วยแต่ผมไม่ชอบนะกดหน้าจอแบบดังตึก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 เลยนะกดมัน เย้ฟันไป ปึ้มแม่งเย้ เอ้ยเชื่อมันบล็อกได้ด้วยเกมนี้ก็มีบล็อกได้ด้วยนะ แบบตีไม่เข้าแบบมันบล็อกได้อะ เย้ ได้อะไรเนี่ยเกาะอีกแล้วเหรอนี่ ชุบไอสัตว์ไอดอกไม้ อีดอกเอ้ย <laughs> ฟันเข้าไปนี่ไอเชี่ยแม่ง ก็ตีกระจอกกระจอกมากเลยพวกนี้ ตีเข้าทีละหนึ่งทีหนึ่งโอ้โห บอกไว้ก่อนเลยเกมนี้ให้อัพแบบ MP อ่ะอัพเยอะๆเลย skill อ่ะก็ได้ใช้เยอะๆเกมนี้ MP หมดเร็วชิบหายเลยดูดิ ใช้2ครั้งเอง หมดเลย MP ครู เย้ ไปไปไป จัดการต่อ เย้ ฟันฟัน เยอะ ฟันเข้าไปก็เกมใหม่ก็จะมาจะลอง cast ดูแล้วกันนะ ก็ ขอบคุณนะ 6 คนที่ติดตามผมนะ เฮ้6 คนเองกระจอกมาก ช่างแม่งกูลุยต่อละไอ้สัตว์ ชึบพันบุตร ไปเอ้ย อ้าวตายนี่หว่า นี่การหลบการหลบ ก็ใช้กับบอสได้นะยังไม่เคยลุยบอสเลยเนี่ยไม่มีเพื่อนเลย เย็ด นี่หัวหน้ากอบลินเจอเอ้ยเอ้ยนี่ ฟันไปเดี๋ยวค่อยบอกบอส พวกนี้ ถ้าบอสเนี่ยมันมีเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเชื่อ จัดการพวกลูกกระจอกมันก่อน โอ้ย เนี่ยมันบล็อกได้ครับมันมีไอ้เหลืองๆน่ะ ไอ้วงกลมเวทสีเหลืองๆน่ะลอยขึ้นมาน่ะมันบล็อกได้ เนี่ยมันตีไม่เข้าเลยอ่ะ โหย เอ้ยไอ้นี่ เอ้ยมานะเนี่ยมาอยู่รวมๆกันนี่ไอ้สัส นะกูหลุด บึ้มเข้าไปนะก็ drop ไปกระจอกกระจอกมาก drop ที300-400เอง ก็โหเลเวล6นี้เพิ่งชนะเลเวล8ไปเมื่อกี้เองโอ้โหเลเวล8ผมเมื่อกี้กระจอกมากเลย นี่ ไม่ได้รีวิวตัวละครก็ช่างแม่งนะฮะ <laughs> เย้ S อีกแล้วเคลียร์ แหม โอ้ยได้แต่เกราะเกราะออกมาทำไมเยอะแยะเนี่ยเกราะเนี่ย นะ แย่ชนะแล้ว เราก็ไปเลเวล6ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ ช่างที่เหล็กสามารถแลกเป็นอัญมณีได้อ๋อเข้าใจละ นี่อันนี้ก็เป็น dungeon เรายังไม่ถึงบอสเลยนะครับ ไปดูสิโอ้โห บอส เราต้องไปเก็บเวลซะแล้วนะตอนนี้เกมนี้ต้องเอ้ยมีเพื่อนเว้ยเฮ้ย ใครเนี่ย ยอมรับไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยลงพวกเขาไป จัดการบอสกันเลยนะ ตอนนี้เราก็มาเคลียร์ quest ก่อนรายงาน quest ก่อน เสร็จสิ้นแล้วเย้ ก็ปล่อยอะไร มีคนไทยด้วย โอ้โห ชนะอ๋อเลเวล7แล้วเย้ ดู status ที่ไหนเนี่ยจำไม่ได้ลืมเลยนะฮะคุณผู้ชมแม่งดู status ไม่เป็นจำไม่ได้เย็ดเครองเท้าใหม่เจ๋ง เท่ด้วย เดี๋ยวค่อยอันนี้คือแบบ item อะก็มีหลายหลายอย่างเครื่องประดับเฮ้ยได้อะไรวะ ได้แหวนใส่แม่ง ยืนยัน อะไรเนี่ยใส่เข้าไป โหย อันนี้ก็ทั่วไป นะก็ไปโหลดเล่นกันเลยนะสนุกนะ zenonia S เนี่ย แย่ quest อีกแล้วนะฮะเว้ยอันนี้ได้ดาบเว้ย HK ดาบเท่มาก นะฮะ ก็เกมนี้ก็คร่าวๆก็เป็นอย่างนี้นะ อาจจะรีวิวไม่แบบ ไม่สนิทแล้วกันแบบโอ๊ยไม่ใช่ไม่สนิทดิอ้าวกดเหี้ยอะไรเนี่ยก็ไม่ อะไรวะพูดไม่ถูกทุย รีวิวอาจจะไม่ครบนะฮะก็ถือว่า ดูๆไปนะก็หาโหลดกันได้เลยอ่ะใครอยากไฟกับผมก็มาเลยนะฮะแน่มีท้าด้วยเว้ยเฮ้ย แย่ ก็วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเนี่ยเราจะลองมา PVP ดูนะครับ ให้คุณผู้ชมดู เอาปะทะเลเวลอะไรดี12กันแน่เราเลเวล7เองปะทะเลเวล12นี่เอ้ยเมื่อคุณได้ใช้อะไรวะไอเทมดีๆนี่ว่ะ เด็กเกมไฟเริ่มเอ้ย บึ้มแม่งโอ้โหตีแรงกันเนี่ยโอ้โหนักเวทนะเนี่ยเฮ้ยแม่งวัดด้วยอยู่ไหนเฮียเฮ้ยน่าเอ้ย น่าลองเล่นมากเลยนักเวทนี่เท่มาก แต่ผมชอบดาบนะอุ้ยแม่งตีแรงสัสๆเอ้ยอุ้ย หลบโดน skill เข้าไปเอ้ย โอ้โหเลเวล12เนี่ยตีแรงเฮี้ยเลย เฮ้ยโอ้ยตายสิวะโอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยโอ้โห skill cooldown นานมาก บึ้มแม่งเย้ชนะเลเวล12โอ้โห เห็นไหมล่ะเนี่ยเก่งใช่ไหมเรา ชนะเลเวล12แล้วเย้ นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อติดตามคลิปใหม่ผม ที่จริงผมก็ทำ intro แล้วล่ะแต่แม่ง ไม่ดีเลย intro นะก็บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจของผมนะบ๊ายบาย